สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มากินไอ้ตำส้มนำกันนะครับเนาะตำส้มน้ำไอ้ ขนมจีนน้ำปลาร้าครับแดงๆนะครับแดงๆมากินนำกันนะครับเนาะ เป็นอยากสีส่วงนิดหน่อยนะครับ กินกับไก่เนาะ ไก่ครับปีกไก่ สามไม้ นะครับมากินนำกันมาบ๊ายบายนะครับเนาะ มื้อนี้ก็วันหยุดต่อเนื่องครับ แดงครับครับ เพิ่นลวกใหม่นะ ลวกจากหม้อใหม่เลยครับ ไก่ อยู่บ้านครับมื้อนี้ ไปใครนะ ฮ้อนครับ โควิด โควิดก็กักตัวอยู่บ้านครับ มื้อนี้ลา หยุดยาว4 มื้อ มันคืออยากเผ็ด ถึงกับปุ่นเพิ่นบีบไหมครับบีบแบบสมัยโบราณนะ เอาหม้อต้มแล้วก็บีบๆเลยเส้นน้อยๆเส้นมันน้อยมันนุ่มเนี่ย เผ็ดเปรี้ยว ไก่ย่างก็นุ่มดีครับ เรื่องโควิดก็ยามมันได้สิเซาเนาะ ไปไสมาไสก็ยาก เรื่องก็เรื่องอะไร ยากกับโควิด เด้อครับไผบ่ได้กินข้าวมากินนำกันเด้อ เขือเทศครับ ตำเขือเทศ ชัดเบิ่งกันน้ำเป็นเลย ไก่ครับ ช่ำๆ มาครับ กินกันเด้อ คันปลาเท้าเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งน้ำเป็นเลย เหงื่อออกครับเผ็ด ใส่สารเลย เป็นหน่อยๆครับนุ่มๆ เส้นน้อยๆนุ่มๆ ปีกไก่ครับ ช้ำๆเลย มาครับไปมากินเชิญเด้อเชิญเด้อมา เดี๋ยวกินต่อกัน ช่วงนี้เอาไว้ช่วงนี้นะครับเนาะ ฝากติดตามเด้อช่องณัฐวุฒิคนบ้านๆครับ กดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ครับสวัสดีครับ